คุณผู้ชมครับจังหวัดอเลปโปสมรภูมิสงครามกลางเมืองทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของซีเรียเป็นจุดหนึ่งที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักจากแผ่นดินไหวสองครั้งซ้อนที่เกิดขึ้นนะครับมาดูข้อมูลในภาพรวมกันครับ ข้อมูลจากสำนักงานสำรวจธรณีวิทยาแห่งชาติสหรัฐแสดงให้เห็นพื้นที่ประสบภัยจากแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งนะครับและถ้าเราดูในแผนที่ก็จะเห็นว่าจังหวัดอเลปโปและอีกหลายจังหวัดทางตอนเหนือของซีเรียที่เป็นพื้นที่สีเหลืองได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวจนสร้างความสูญเสียเป็นวงกว้างโฆษกของ White Helmets ที่คอยให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยชาวซีเรียจัดให้พื้นที่ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติครับ แรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวครั้งที่สองขนาดความรุนแรง เจ็ดจุดห้า ทำให้อาคารหลังหนึ่งในจังหวัดอเลปโปพังถล่มลงมาทั้งหลังนะครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ยังเดินหน้าค้นหาผู้รอดชีวิตใต้ซากความเสียหายหลังจากอาคารที่พักอาศัยหลายแห่งพังราบเป็นหน้ากลอง แต่มีชาวซีเรียบางส่วนยังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากทางการและต้องเฝ้ารอสมาชิกในครอบครัวใต้ซากอาคารอย่างหมดหวังครับ
عائلتي، اولادي واولادها يعني وصهري بعدهم تحت الأنقاض، ما في حدا يساعدهم، ما في آلات، ما في ولا شيء، إمكانات ولا شيء.
كسر ظهرنا والله، كسر ظهرنا والله، كسر ظهرنا. تلاقي العجائب خنس، لا أب ولا.
حسبي الله ونعم الوكيل يا زلمة، طول بالك.
ภัยธรรมชาติในครั้งนี้ยิ่งซ้ำเติมผลกระทบจากสงครามกลางเมืองหลังจากพื้นที่ทางตอนเหนือตกอยู่ในวังวนความขัดแย้งนานถึง สิบสอง ปีแล้วครับชาวซีเรียกว่า หกล้านแปดแสน คนต้องลี้ภัยไปต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านและกว่า หกล้านหกแสน คนกลายเป็นผู้พลัดถิ่นภายในประเทศประชาชนในพื้นที่ประสบภัยแผ่นดินไหวมีไม่ต่ำกว่า สี่ล้านห้าแสน คนส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ยากไร้และก็หนีภัยความขัดแย้งมาจากพื้นที่อื่นๆครับ การโจมตีทั้งทางบกและทางอากาศในสงครามกลางเมืองตลอดหลายปีที่ผ่านมาทำให้ระบบต่างๆไม่พร้อมรับมือกับแผ่นดินไหวรุนแรงนะครับความเสียหายของระบบโครงสร้างพื้นฐานจากแรงสั่นสะเทือนก็ยิ่งกลายเป็นอุปสรรคต่อการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม พื้นที่ตอนเหนือของซีเรียอยู่ภายใต้การควบคุมของกลุ่มอิทธิพลที่พยายามแย่งชิงพื้นที่กันหลายกลุ่มทำให้การช่วยเหลือทำได้ยากมากขึ้นโดยจุดที่อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลซีเรียเข้าถึงความช่วยเหลือได้มากกว่าจุดที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกลุ่มต่อต้านรัฐบาล สถานการณ์ในซีเรียในเวลานี้มีผู้เชี่ยวชาญระบุว่าเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตซ้อนวิกฤตอีกทีหนึ่งนะครับเนื่องจากแผ่นดินไหวไม่ได้เป็นปัญหาเดียวของซีเรียที่เกิดขึ้นในตอนนี้เท่านั้นข้อมูลจากสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติระบุว่าพื้นที่บริเวณนี้มักจะเผชิญกับฝนตกหนักและน้ำท่วมในช่วงฤดูหนาวเป็นปกติทีนี้สภาพอากาศแปรปรวนทั้งพายุหิมะพายุฝนก็กลายเป็นอุปสรรคในการค้นหาผู้ประสบภัยจำนวนมากที่ยังติดอยู่ใต้ซากอาคารหลายหลังด้วยครับขณะที่ระบบสาธารณสุขระบบการแพทย์ในซีเรียตอนนี้ก็กำลังเผชิญกับโจทย์ท้าทายหลังจากเพิ่งเกิดการระบาดของอหิวาตกโรคเป็นครั้งแรกในรอบสิบปีไปหมาดๆด้วยนะครับภัยธรรมชาติในครั้งนี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายพันคนแน่นอนว่ามันย่อมส่งผลกระทบต่อบริการทางการแพทย์ในพื้นที่ประสบภัยโดยตรงด้วยครับ เจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดอิดลิบเปิดเผยว่าโรงพยาบาลประสบภาวะผู้ป่วยล้นเตียงหนึ่งเตียงต้องรองรับผู้ป่วย สองถึงสาม คนด้วยกันนะครับ การส่งมอบความช่วยเหลือในพื้นที่ควบคุมของกลุ่มต่อต้านก็น่าจะล่าช้ากว่าปกติเพราะระบบโครงสร้างพื้นฐานได้รับความเสียหายอย่างหนัก ส่วนการให้ความช่วยเหลือขององค์การสหประชาชาติก็ยังเต็มไปด้วยข้อจำกัดครับหลังจากได้เงินสนับสนุนไม่เพียงพอต่อความต้องการเมื่อปีที่แล้วได้รับเงินไม่ถึงครึ่งหนึ่งจากจำนวนเงินประมาณ สี่พันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทครับ ภัยธรรมชาติในครั้งนี้ยังซ้ำเติมปัญหาเศรษฐกิจของซีเรียให้เลวร้ายลงไปกว่าเดิมด้วยนะครับคุณเจษฎาคุณอวิสาหลังจากก่อนหน้านี้ก็เผชิญเผชิญปัญหาขาดแคลนพลังงานไปแล้วพื้นที่บางส่วนต้องเผชิญกับปัญหาไฟฟ้าดับเป็นระยะระยะอยู่บ่อยๆด้วยครับ
ขอบคุณครับคุณพงศทัศน์ครับ